If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า
นอตติงแฮมเซ็นเทอร์เนอร์สัญญา 4 ปี แมตต์เทอร์เนอร์ผู้รักษาประตูทีมชาติสหรัฐอเมริกา ย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของทีมเจ้าป่าเป็นที่เรียบร้อย เว็บไซต์ของสโมสรนอตติงแฮมประกาศการเซ็นสัญญากับเทอร์เนอร์เป็นการย้ายมาจากปืนใหญ่อย่างเป็นทางการ โดยสัญญามีระยะเวลา 4 ปี หรืออยู่ในถิ่นซิตี้กาวจนถึงปี 2027 เป็นความรู้สึกที่พิเศษมากที่ได้มาอยู่ที่นี่เป็นสิ่งที่ผมตั้งตารอเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ และเป็นประสบการณ์สำคัญในอาชีพของผม ผู้รักษาประตูวัย 29 ปีกล่าว เทอร์เนอร์กลายเป็นการเสริมทัพรายที่ 3 ของสตีฟคูเปอร์ในช่วงตลาดซื้อขายหน้าร้อนนี้ ต่อจากไอน่าแบ็คขวาทีมชาติไนจีเรีย และเอลันกากองหน้าทีมชาติสวีเดน ทั้งนี้แม้นอตติงแฮมไม่มีการเปิดเผยค่าตัวอย่างเป็นทางการ แต่สกายสปอร์ตคาดว่าตัวเลขอยู่ที่ 10 ล้านปอนด์ที่ปืนใหญ่จะได้รับ แบ่งเป็นเงินการันตีก้อนหลัก 7 ล้านปอนด์และส่วนเสริมอีก 3 ล้านปอนด์สำหรับเทอร์เนอร์ย้ายจากนิวอิงแลนด์เรโวลูชันมาร่วมทีมปืนใหญ่เมื่อปีที่แล้ว ลงสนามไป 7 เกมใน FA คัพและยูโรปาลีกฤดูกาล 2022 ถึง 2023 แต่ยังไม่ได้สัมผัสเกมลีกเพราะแรมเดลเมาลงเฝ้าเสาครบทั้ง 38 เกม ปืนปัดโมนาโกยื่นทางการขอซื้อบาโลกัน ดีแอตเลติกรายงานข่าวว่าปืนใหญ่ได้ปฏิเสธข้อเสนอขอซื้อตัวโฟลารินบาโลกันจากโมนาโกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ทีมโมนาโกได้ยื่นข้อเสนอแบบไม่เป็นทางการสำหรับบาโลกัน แต่ถูกปฏิเสธทิ้งไปตั้งแต่หลังเกมอุ่นเครื่องระหว่างสองสโมสรเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว รายงานล่าสุดสโมสรจากลีกเอิงได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามาอีกครั้ง แต่ก็ถูกปฏิเสธกลับไปเหมือนเดิม แต่เชื่อว่าความพยายามคว้าตัวดาวยิงวัย 22 ปีของโมนาโกจะดำเนินต่อไป เนื่องจากผู้อำนวยการกีฬาของทีมโมนาโกมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเอดูการ์ดปา ทีมงูใหญ่เป็นอีกทีมที่ให้ความสนใจกองหน้าทีมชาติสหรัฐอเมริกา แต่ยังไม่ชัดเจนว่าพวกเขาจะมีงบประมาณมากพอสำหรับดีลนี้หรือไม่ ทีมโมนาโกต้องการกองหน้าคนใหม่เข้ามาทดแทนเอมโบโลที่เอ็นไขว้หน้าฉีกขาดต้องพักยาว สโมสรจากสเปนทาบทามปืนใหญ่ปล่อยเทียนี่ สโมสรโซเซียดัดแสดงความสนใจอยากได้ตัวเทียนี่แบ็กซ้ายของปืนใหญ่ไปร่วมงานด้วย ในรูปแบบการยืมตัว ขณะที่ปืนใหญ่พร้อมปล่อยนักเตะในแบบสัญญาถาวรเป็นทางเลือกแรก แบ็กซ้ายวัย 26 ปี หลุดเป็นตัวสำรองในฤดูกาลที่แล้ว เมื่อการเข้ามาถึงของซินเชนโก ขณะที่ในฤดูกาลนี้ทีมมีการเซ็นสัญญากับยูเรียนทิมเบอร์ แนวรับทีมชาติฮอลแลนด์เข้ามาอีกคน และถูกใช้งานในตำแหน่งแบ็กซ้ายมาต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา ยิ่งทำให้สถานการณ์ของเทียนี่ลำบากยิ่งกว่าเดิม ในการแย่งชิงตำแหน่ง 11 คนแรกของทีม นักเตะเคยสัมภาษณ์ว่าการย้ายออกหรือไม่ได้ย้ายไม่ได้ขึ้นกับเขาทั้งหมด มีความสุขกับการเล่นที่ปืนใหญ่ แต่ก็ไม่ปฏิเสธว่าก็ต้องการเวลาในการลงสนาม และจะพยายามต่อไปเพื่อโอกาสของตนเอง ปืนใหญ่เซ็นสัญญาเทียนี่มาจากเซติก ในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ในยุคของอูไนเอเมรี บาร์เซโลนาทำช็อกเล็งดึงอดีตแข้งปืนใหญ่คืนถิ่น สโมสรบาร์เซโลนาสร้างความประหลาดใจโดยการพิจารณาเตรียมดึงอเล็กซิสอดีตดาวเตะปืนใหญ่ไปร่วมทีมอีกครั้ง ในช่วงตลาดซื้อขายหน้าร้อนนี้ กองหน้าวัย 34 ปี ย้ายมาร่วมทีมมาร์เซย์ในปี 2022 โดยเพิ่งจะหมดสัญญากับทีมหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมา และปัจจุบันเขาเองก็สามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัว รายงานล่าสุดจากมุนโดเดปอร์ติโบเปิดเผยว่าบาร์เซโลนากำลังพิจารณาที่จะคว้าตัวอเล็กซิสกลับมาร่วมทีมอีกครั้ง โดยเตรียมยื่นข้อเสนอเป็นสัญญา1 ปี ซึ่งตัวเขาถูกคาดหมายว่าจะเข้ามาแทนที่เดมเบเล่ที่มีข่าวกับทีมเปแอสเชอยู่ในเวลานี้ กองหน้าทีมชาติชิลีเคยค้าแข่งกับทีมบาซ่าระหว่างปี 2011 ถึง 2014 ก่อนที่จะย้ายมาร่วมทีมปืนใหญ่ โดยอยู่กับทีมเป็นเวลา 4 ปี และจากนั้นย้ายไปร่วมทีมปีศาจแดง แรมเดลผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษของปืนใหญ่ ให้สัมภาษณ์กับ ITV เมื่อถูกถามเกี่ยวกับการแย่งตำแหน่งกับดาบิดรายา เขากล่าวว่าเอาเลย ไม่มีอะไรได้มาง่ายในวงการฟุตบอล ในขณะเดียวกัน คุณต้องเดินทางไปข้างหน้าและปรับตัวเช่นกัน ผมเคยทำสำเร็จมาแล้วในการแย่งตำแหน่ง เมื่อตอนที่ผมย้ายเข้ามาที่สโมสร ดังนั้นผมจะไม่คิดว่ามันจะไม่มีวันเกิดขึ้นกับผม ถ้ามันเกิดขึ้นเราก็จะสู้กัน และเราจะทำให้กันและกันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เพราะนั่นคือสิ่งที่ผู้จัดการทีมบอกกับเราเช่นกัน และผมมั่นใจว่าไม่ว่าใครก็ตามที่ได้ลงสนาม ผมหรือใครก็ตามที่เข้ามา คุณจะให้ความสำคัญกับทีมก่อน 3 ประเด็นสำคัญหลังเกม คอมมิวนิตี้ชิลด์นัดดวลเดือดถึงจุดโทษ ปืนใหญ่แซงคว้าชัย หนึ่งเกมคุณภาพที่จบลงด้วยชัยชนะของปืนใหญ่เหนือแมนซิตี้ในแบบที่ต้องสู้กันจนถึงการดวลจุดโทษตัดสิน และทำให้ปืนใหญ่คว้าแชมป์รายการคอมมิวนิตี้ชิลด์เป็นสมัยที่ 17 ของสโมสร เกมแห่งแท็กติกและความอดทน ทีมแมนซิตี้ขึ้นชื่อเรื่องการครองบอลและกดดันเกมรับคู่แข่งอยู่แล้ว ซึ่งไม่แปลกใจที่พวกเขาจะใช้งานมันได้แบบคุ้นเคย แต่ปืนใหญ่เกมนี้ก็ทำได้ดี พวกเขาอาจจะเริ่มต้นด้วยการเกรงไปหน่อย เมื่อเจอกดดันด้วยวิธีครองบอลและเพรสซิ่งแย่งบอลเร็วตั้งแต่ต้นเกม แต่เมื่อเวลาผ่านไป ปืนใหญ่ยังไม่เสียประตู ปืนใหญ่ก็เริ่มตั้งหลักได้และสุดท้ายก็สามารถกดดันคืนกลับได้ นี่คือเกมวัดความอดทนของทั้งสองทีม โดยเฉพาะปืนใหญ่ที่อยากยกระดับขึ้นมาสู้กับแมนซิตี้ให้ดียิ่งกว่าเดิม และสุดท้ายแมนซิตี้สามารถฉวยโอกาสจากความผิดพลาดเล็กน้อยในการเปิดพื้นที่ของปืนใหญ่ และนำมาซึ่งประตูขึ้นนำ อย่างไรก็ตามปืนใหญ่ในวันนี้ก็ยกระดับเกมด้วยวินัยเกมรับ และหัวใจนักสู้ ที่สุดท้ายพวกเขาเอาคืนได้ในแบบวินาทีสุดท้ายของเกม ที่ทำให้ปืนใหญ่ได้ตัดสินเกมด้วยจุดโทษ และคว้าแชมป์ได้ในที่สุด สำหรับทีมแมนซิตี้เป็นทีมที่แกร่งเหมือนเดิม 3 แชมป์ของฤดูกาลที่แล้ว ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่นี่คือแมนซิตี้เวอร์ชันสมบูรณ์ที่สุดของเป๊ป ที่เข้าใจระบบการเล่นและหน้าที่ของแต่ละคน ที่สำคัญแท็กติกการครองบอลสุดโหด เพรสซิ่งดุดันของพวกเขานั้นยังหายากที่จะมีทีมไหนเลียนแบบแมนซิตี้ได้ ในคุณภาพมาตรฐานของแมนซิตี้ถึงแม้เกมจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ก็ตาม การได้ตัวยอตโกกัวดิโอน รวมถึงโควาซิชมาร่วมงานด้วย และกับการเสียกุนโดกันออกไป ก็มารอดูว่าแมนซิตี้จะเป็นอย่างไร แต่หากดูเพียงแค่เกมนี้นั้น ทีมแมนซิตี้ยังคงดุดันไม่เปลี่ยน ปืนใหญ่หัวใจนักสู้ที่ยังมีปัญหาเรื่องสมาธิ เกมนี้ทั้งสองทีมเล่นกันได้อย่างสนุก และเต็มไปด้วยคุณภาพเรื่องของแท็กติก และพละกำลังในการไล่ล่าบอลเมื่อไม่ได้ครอบครอง สุดท้ายเกมแข่งขันตัดสินกันที่ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว ก็มากพอในการตัดสินเกม เกมนี้ปืนใหญ่สามารถทำผลงานได้ดีขึ้นมากกว่าครั้งล่าสุดที่พบกัน แต่ก็ยังไม่มากพอจะได้ชัยชนะ พวกเขามีจังหวะสังหารในเกมนี้ไม่มากนัก แต่ก็มากสำหรับการเจอกับทีมระดับแมนซิตี้ พวกเขาไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ การที่ปืนใหญ่ไม่มีหัวหอกธรรมชาติที่ดีกว่ากาเบรียลเจซุสซึ่งเขามีอาการบาดเจ็บ มันเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องคิดถึงว่าพวกเขาต้องเพิ่มเติมอะไร และเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของสมาธิในเกม ในช่วงการเปลี่ยนตัวสำรอง เพราะว่าปืนใหญ่มักจะใช้เวลาเยอะพอสมควรในการปรับจูนเข้ากับเกม ปืนใหญ่ชุดนี้ได้ลุ้นเต็มตัวแน่นอนกับเกมลีกฤดูกาลใหม่ ที่ขึ้นกับพวกเขาเองว่าปัญหาที่มองเห็นจะได้รับการแก้ไขหรือไม่ กับความสม่ำเสมอที่พวกเขาพลาดไปเพียงน้อยนิดมหาศาล ที่ทำให้พวกเขาพลาดแชมป์ในฤดูกาลที่แล้ว จะได้รับการเติมเต็มหรือไม่